โอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะมาทำการเปิดแพ็คเป็น Epic and Showtime นะครับ Showtime ที่มาวันนี้ก็คือ Mbappe กับอาดากุลแลนะครับโอ้โหแล้วดูครับผมเชียร์ทีมอะไรก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับใส่เสื้อมาขนาดนี้วันนี้คือใส่เสื้อมาเลยคือถ้าใส่เสื้อมาขนาดนี้แล้วยังไม่มา ก็ถือว่าใจร้ายกับผมมากๆเลยนะครับว่าจะเอาไว้ใส่พรุ่งนี้ซะหน่อยนะครับว่าจะเชียร์มาดริดนะรอบชิงเอ้ยวันอาทิตย์อ่ะวันอาทิตย์นะครับอ่ะมาครับวันนี้แล้วก็สำหรับ Epic นะครับก็เป็น Kaka แล้วก็ Shevchenko นะครับใครที่มาดูคลิปนี้แล้วทุกคนรู้ตัวดีว่าใคร support ผมมาบ้างนะครับทุกคนที่ดูทุกคนที่กดจงกดใจกดติดตาม ทุกคนที่โดน support ทุกคนมีส่วนร่วมกับคลิปนี้นะครับทุกคนรู้ไว้เลยนะครับผมคนเดียวไม่ไหวแล้วเพราะว่าเกมเนี้ยมันสูบเลือดสูบเนื้อเกินไปนะครับพี่โคมันหิวโซเกินไปนะไอ้ขอโทษนะพี่ผมไม่ว่าพี่โคขอโทษครับโอเคครับตอนนี้ก็ก่อนหน้านี้ที่ผมจะมาเปิดนะครับผมได้ทำการกดเล่นๆใน stream ไปก่อน 3 ครั้งนะครับมันก็ตอนนี้ก็ยังไม่ออกนะครับใช่ทำการกดเล่นๆไปก่อนตอนนี้ไม่รอช้าแล้วครับสูตรแรกผมจะขอใช้สูตรที่เปิดล่าสุด แต่ผมก็จำไม่ได้ว่ะเอาเป็นว่าขอสูตรแรกเลยตอนนี้ใครมีสูตรอะไรคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาตอนนี้เลยผมจะกวาดสายตาอ่านอันไหนเข้าตาผมก็นั่นแหละคือดวงของคนนั้นแหละนะครับอ่ะมาครับตอนนี้ขอไล่อ่านคอมเมนต์แป๊บนึงพี่ต้องพูดว่า e g e f e r ครับได้เลยอ๋อโอเค ครั้งแรกคนดูบอกพี่ต้องพูดว่า e g e f e r e g e f e r มานี่ดิเอ็งอย่าเพิ่งออกจาก stream นะเอ็งกลับมานี่ดิอีเกเฟอร์มานี่ดิอีเกเฟอร์มานี่มามานี่มานี่มานี่อีเกเฟอร์ไปยังมารอเล่นไม่ได้น้องนักเตะในตำนาน Mbappe อีเกเฟอร์มันยามมันลามินยามาวน้องอีเกเฟอร์อะไรอ่ะมันไม่ถูกกันไม่ได้มาดริดบาซ่าโอ้มาดริดบาซ่ามันไม่ถูกกันน้องอีเกเฟอร์ก็เรียบร้อยดิเทาเลยอย่างงี้โอ้โห ไหว้สวยๆ3ครั้งเดี๋ยวเขาสงสารไหว้สวยๆ3ครั้งเดี๋ยวเขาสงสารไหว้สวยๆ3ครั้ง1 2 3มานะครับ มานะครับ มาแบบอ่อนโยนนะรอบนี้ <laughs> มานี่ดิ มานี่ดิไหว้สวยๆมานี่มานี่เอ็งมานี่ดิ <laughs> ไหว้สวยๆอ่ะเอ็งมานี่ดิน้องโอ้โหยไหว้สวยๆอะครับแบบนี้กดหลอก3ทีแล้วกดค้าง2วิได้โอ้โห โคตรเกลือแหละครับวันนี้สุดๆเลยนะครับอ่ะสูตรนี้หน่อยเต็ม stream เลยสูตรนี้นะครับกดค้างกดยกเลิก2ทีกดค้าง2วิอ่ะสูตรนี้หน่อยเต็ม stream เลยยกเลิก2ทีกดค้าง3วิ1 2 3สู้ อ่ะลองสูตรนี้คนดูคอมเมนต์มาฮารามาลิดสู้ กาก้ามาแล้วทุกคน โคตรสุดเลยทุกคนมาแล้วหนึ่งตัวทุกคนโอ้ยเอาว่ะย้ำสูตรเดิมย้ำสูตรเดิมถ้าสูตรนี้คมจริงถ้าสูตรนี้คมจริงย้ำอีกรอบฮารามาลิสู้ ใช้นิ้วนางกดค้าง3วิคนดูบอกใช้นิ้วนางกดค้าง3วิเอ้ยอันนี้ยังไม่เคยมีใครบอกเลยใช้นิ้วนางกดค้าง3วิ1 2 3อุ้ยขอบคุณครับ
สู้สู้พี่ชายผมเจอในกระเป๋าตอนตากผ้าพอดี
โอ้โห น้องชายขอบคุณมากน้องโหโคตรสุดเลยน้องคนเนี้ยไอ้น้องคนนี้ช่วยผมจะ500แล้วโอ้โหของจริงว่ะพี่ก็ไม่มีจะพูดว่ะซึ้งจริงว่ะน้องโอ้โหซึ้งจริงว่ะโอ้โหซึ้งเลยว่ะน้อง โอ้โห
ต่อดีเพื่อนสูตร3 2 1ยกเลิก3ค้าง4
โอ้โหขอบคุณ500ครับสูตรอะไรนะขออีกทีดิขู่คนนี้500แล้วบอกสูตรมาด้วยนะครับคุณจ๊อบขอบคุณมากมากอดทีดิเพื่อน โอ้โห
ไปกันต่อช่วยครับขอให้ได้
นี่ดิของจริงอย่างนี้เราจะไม่ทำคอนเทนต์เปซได้ยังไงวะเพื่อนโอ้โหโคตรสุดฮารามาลิดสู้ เสื้อเหลืองมาเลยนะ สิ้นหวังเลยผม ได้เดี๋ยวเจอสูตรคนขอบคุณจริงๆนะครับ
ยกเลิก8ทีค้าง8วิสู้สู้ครับ
ยกเลิก8ทีค้าง8วิโอเคเดี๋ยวจัดไปเดี๋ยวผมจะไล่ตามสูตรคนดูเลยแป๊บนึงนะครับก่อนหน้านี้โอ้โหขอบคุณมากนะคุณจ๊อบนะแล้วก็คุณไม่มีชื่อนะไม่ได้ใส่ชื่อมาบอกไปกันต่อช่วยครับขอให้ได้อยากกอดเลยว่ะเพื่อนคนดูโคตรใจกับผมอะผมก็ใจอะวันเนี้ย
ไปกันต่อครับดีใจที่มีคนมาเล่นเปซเยอะๆ
ฮารามาลิดสู้ยกเลิก8ทีค้าง8วิเพื่อนๆ FC ชาวเปสแบบใจโคตรได้ว่ะถอดแว่นเปิดดิบางทีกระแสถอดแว่นแล้วก็ใช้สูตรยกเลิก3ครั้งค้าง4วิมันไม่อยากให้ผมใส่แว่นหรือเปล่าแว่นมันเลยเบอร์2 3ค้าง4วิ1 2 3 4ชัดเจนในเลนเรา ใส่วะ
ท่องหลังคาดำหลังคาดำค้าง2วิ
กดยกเลิก8ครั้ง กดค้าง8วิ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ท่องหลังคาดำแล้วกดค้าง2วิ เฮ้ยสูตรนี้มันดูมีอะไรนะ หลังคาดำหลังคาดำ1 2สูตรอะไรวะ สูตรนี้มีพิรุธว่ะเฮ้ย ไอ้น้องไอ้น้องสูตรอะไรวะดูโคตรมีลึกลับอ่ะหลังคาดำคืออะไรวะน้องชื่อ แต่อยากได้เป้อ่ะแต่พวกนี้ก็ยังไม่เคยมีอ่ะโอ้โหเชฟมาว่ะโอ้แต่ไม่ใช่ตัวมาดริดว่ะโอ้ตอนนี้เหลืออีกแค่กี่ครั้งอ่ะเหลืออีกแค่3ครั้งป่ะเหลืออีกแค่4ครั้งเหลืออีกแค่4ครั้งกดเป้3ครั้งยกเลิก3ครั้งกดค้าง10วิเอ้ยอันนี้โคตรดีอ่ะกดเป้3ครั้ง1 2 3กดเป้3ครั้งกดค้าง10วิแล้วเปิด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แสงขาวที่จริงใจ เอาสูตรเมื่อกี้ที่ได้ Shevchenko เอาสูตรเมื่อกี้ที่เราได้ Shevchenko หลังคาดำหลังคาดำกดแล้วไม่มองกดแล้วไปเลยอย่าหันมามอง ผมว่านะเราต้องแก้เคล็ดเว้ยคือคนเราเนี่ยอยากจะได้แต่เป้ไงพออยากได้เป้ปุ๊บมันไม่มาเว้ยมันมา Shevchenko มันมากาก้าเว้ยพอเราอยากได้เป้มันไม่มาไงเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเว้ยอาดากุลแล เฮ้ยหมดแล้วเหรอ ผมไม่ไหวแล้วครับทุกคนผมไม่ไหวแล้วครับผมเตรียมใจมาแค่1,400ไม่1,400เราก็1,500นั่นแหละ1460อ่ะแล้วผมก็ใส่ไปอีก1460ไม่ยังไม่มาอีกอ่ะทุกคน เปิดทีละตัวเหลืออีกกี่ครั้ง7ครั้งเปิดทีละตัว อาดากุแล Mbappe Mbappe ใช่ไหมอาดากุลแล ผมไม่ดีใจแล้วครับผมเตรียมไว้1,400ผมคิดว่ามันจะมาภายใน1,400แล้วผมก็ไปอีก1,400ซึ่งมันต้องมามันไม่มาแพ็คนี้ผมไม่ดีใจแล้วครับ อีก3ครั้ง ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณทุกคนมาก เจอกับอาจารย์เพชร eFootball นะครับคนนี้คนดูทางบ้านนะครับดิวิชั่น1คนนี้นะครับผมเล่นกับเขา10ครั้งนะครับชนะครั้งเดียวครับรอบนั้นเขาชนะผมหมดนะครับมารอดูกันว่าผมจะเอา full มาดริดนี่นะครับ Mbappe ตัวใหม่กับอาดากุลแลที่เพิ่งเปิดมาเลยนะครับไปรีวิวให้ดู1ตาและอีก1ตาผมจะเอาไปรีวิวให้ดูกับทีมหลักสำหรับ Shevchenko กับกาก้านะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปรอดูในเกมนะครับว่าอาดากุลแลกับ Mbappe เนี่ยลิงก์กันเนี่ยมันจะเป็นยังไงสำหรับผู้เล่นอย่างผมนะครับมือใหม่เล่นได้2เดือนแล้วก็เคยขึ้นดิวิชั่น1ไปครั้งหนึ่งแล้วก็ล่วงลงมาเพราะว่าไก่เกินนะครับเดี๋ยวไปรอดูครับเจอดิวิชั่น1คนนี้รอดไม่รอดครับอาดากุลแลกับ Mbappe ครับเรียบร้อยครับเข้าสู่สนามเรียบร้อยครับตอนนี้นี่คือแผนของผมนะครับ Mbappe ครับหน้าเป้าแล้วก็ยืนคู่กับวินิซิอุสจูเนียร์ครับกองกลางตัวรุกครับจูดเบลลิงแฮมครับคืนยืนคู่กับอาดากุลแลครับ2กองกลางตัวรับครับแน่นอนครับชูอาเมนดี้ครับยืนคู่กับฟาเรโนวาเมเด้ครับแบ็กซ้ายนะครับทางด้านของคาเรลัสครับอันโตนิโอลูดิเกอร์ครับดีนเฮาเซนยูก็เอเดอร์มิลิเตานะครับตอนนั้นก็นะครับผู้รักษาประตูครับทีบูคูตัวครับตอนนี้ขาด Showtime อีก4คนก็จะเป็น full มาดริดอย่างแท้จริงแล้วนะครับเพิ่งเข้าวงการได้2เดือนมาดูทีมคนดูทางบ้านบ้างครับแน่นอนครับตอนนี้คนดูทางบ้านครับมาในทีม full บาร์เซโลนาครับ โอ้ สุดๆเลยนะครับโอ้ full มาดริดมา full บาซ่ากลับเลยครับโอ้อย่างนี้ถือว่าโอ้สนุกครับเกมนี้โอ้ร้ายจริงๆครับสุดยอดเลยครับ full มาดริดมา full บาซ่ากลับครับศึกเอกาซิโก้ครับเกมนี้ครับแล้วก็ไม่ธรรมดาครับเกมนี้ผมยังมากับโค้ชใหม่ด้วยนะครับชาบีอลอนโซนะครับมากับการ link up ที่เขาเปิดให้ทำด้วยนะครับผมก็กดอันดากุลแล link up กับคิเลียน Mbappe ไปเลยนะครับจะรอดหรือไม่รอดนะครับเจอกับดิวิชั่น1ถ้ารอดคนดูก็ไปจัดตามได้เลยนะครับถือว่าคุ้มค่าแต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วไม่ work ถือว่าผมอาจจะเล่นไก่เองก็ต้องพิจารณากันด้วยนะครับไม่รอช้าครับ full บาซ่าเจอกับ full มาดริดวันนี้ศึกเอกาซิโก้ครับอยู่กันที่เบอร์นาบิวไปรับชมกันเลยครับเริ่มแล้วครับวินิซิอุสจูเนียร์ครับเขี่ยมาให้หน้าของออนโตริโอลูดิเกอร์ครับคาริลาสก็เปิดขึ้นมาลูกนี้ Mbappe โขกขึ้นมาลูกกลางอากาศก็ยังไม่โดดเด่นนะครับปรับมาใหม่เฮ้ยน้อง อะไรอ่ะเฮ้ยน้อง อุ้ยคนดูผมโดนดิวิชั่น1ทำสูตรโอ้โหดิวิชั่น1โอ้โห เอ็งไม่กล้าต่อบอลกันเลยเอ็งกาถึงหน้าบ้านเลยดิโอ้ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนที่ไม่ดีเลยครับสัญญาณเตือนแบบนี้โอ้จะเล่นสั้นครับเอายังไงครับฟลอเรนติโก วาเบเด้ครับ บอลออกหลังไปเองครับแล้วยังไงครับกูตัวเปิดยาวขึ้นมาวินิซิอุสลงมาช่วยจังหวะนี้ครับบอลยังล้นมาถึงทางด้านของลัดฟอร์ดไม่ได้เอาจังหวะนี้ยังไงครับจะให้มาที่โอ้โห โอ้จะฝากที่ Mbappe นะครับพอดีเพิ่งได้มาใหม่เครื่องมันร้อนเลยครับคาริลาสตัดได้ครับเอาคาริลาสก็ฟอร์มดีเลยแหละครับฉกบอลได้จังหวะนี้วินิซิอุสขึ้นมาบอลถึง Mbappe ครับไหลมาลูกนี้โอ้โหไม่ดีเท่าไหร่โอ้จะสวนคืนครับโอ้ไม่ดีครับโตริโอลูดิเกอร์ครับยังไงครับลูกนี้ลามินยามาลกดลูกเดียวโอ้โหบอลเลยไปเสียบเสาไกลนิดเดียวนะครับเกือบจะเป็นประตูโอ้อันตรายเลยนะครับลามินยามาซีดานเธอแล้วกดด้วยซ้ายลูกนี้ครับเอซิวจูเนียร์เก็บบอลไม่ได้ครับโอ้โหแล้วบอลเนี่ยหลุดมาถึงทางด้านของโรนัลดินโญ่กระชากมาอะยังไงโอ้ดักได้ครับฟเดริโก วาเบเด้ฟอร์มดีเหลือเกินครับหลังจากที่ซัดลูกสุดสวยให้ราชันนะครับนำทางด้านของแอตเลติโกมาดริดไปได้เมื่อวานแต่ว่าตอนนี้ออกไม่ได้ออกมาอีกแล้วครับโอ้ไม่ดีเลยครับพยายามจะเล่นแบบนี้อยู่หลายครั้งเลยครับแต่ว่าดีเทาเส้นแต่ก็ยังไม่หลงนะครับ เอา สู้ 1-0แล้วครับบาซ่าโดนราชันชุดขาวออกนำเอาละครับตอนนี้ครับ เลวานดอฟสกี้ เล่นกันง่ายๆครับออตโมจีมา double touch ลูกนี้ลูดิเกอร์ยืนมองอยู่ไม่กล้าเข้ายามา ลามาจะ fake ไม่ผ่านคาเรลัสโอ้ฟอร์มดีเหลือเกินครับคาเรลัสให้มาวาเบเด้ให้เลียนมาที่ Mbappe กลับตัวมาลูกนี้ติดเครื่องขึ้นมา Mbappe ติดเครื่องมาเรื่อย อาจูบริแคม โอ้โหเกือบจะมีส้มหล่นเลยครับลูกนี้โอ้ Mbappe ที่ลากขึ้นมาเลยนะครับโอ้บอลยาวๆมาถึงชัวเมนดี้ดักได้ให้มาลูดิเกอร์ไม่ใช่ก็ขออภัยเป็นกุลแลโอ้โหไปพากผิดแล้วครับแบบนี้ขออภัย ตีเท้าเส้นครับตัดได้อูศึกเอกาซิโก้ถือว่าเดือดเลยนะครับกุลแลให้มา บอลไปติดลูกนี้จูเบอริงแฮม เอาอยู่หรือเปล่าลูกนี้จูเบอริงแฮมบีบมาคาเรลาสโอ้โหฟอร์มดีจริงๆครับคาเรลาสทีบูคุตัวครับเปิดขึ้นมาลูกนี้ครับ Mbappe โอ้โหลูกกลางอากาศดูดีขึ้นเยอะเลยครับหลังจากที่มาใหม่เลยครับปกติลูกกลางอากาศ Mbappe นี่ไม่เอาเลยนะครับของ Mbappe ยึกยักอยู่ Mbappe หาช่องทำชิ่งมาโอ้โหจะทำชิ่งลูกนี้โอ้ไม่ได้เลยครับลูดิเกอร์สไลด์มาโอ้โหเอาลามินยามาไม่อยู่เลยครับเป็นรูปร่างสูงใหญ่อยู่แล้วด้วยนะครับสำหรับลูดิเกอร์ซัดลูกนี้โรนัลดินโญ่ซัดโอ้โห 1-1เลยนะครับจานเวส eFootball ตีเสมอโอ้โรนัลดินโญ่เหรอครับเป็นรุ่นใหญ่ตัวเก่าของบาร์ซ่าเลยนะครับลูกนี้ซีดาน turn มาโอ้ลูดิเกอร์เนี่ยเอาลามินยามาไม่อยู่นะครับรูปร่างสูงใหญ่แล้วว่าต้องมาจับคนผิวๆอย่างนี้ไม่ทันเลยครับยังไงครับลูกนี้ ฟลอเรนติโก บาเบเด้ให้ปะวิดีซิอุสไม่ได้เลยครับ โอ้โหจะฉกลูกนี้กุลแล ยังไงครับให้มาโอ้โหเล่นกันจังหวะเดียวครับเลวานดอฟสกี้จะให้โอ้โหจะดึงด้วยครับ โอ้ยังตัดได้อยู่ครับครึ่งแรกจะหมดแล้วครับ Mbappe เก็บบอล โอ้โหวาเบเด้ตัดลูกนี้ไปถึงวินี้แหละครับโอ้ถือว่าสูสีเลยเลยครับเกมแรกราชันชุดขาวพบกับทางด้านของบาร์เซโลนาเลยครับตอนนี้เสมอกัน1-1ครับโรนัลดินโญ่มาตีเสมอให้กับบาร์ซ่าครึ่งหลังมาแล้วครับตอนนี้ยังไงครับยังไงโอ้โหยืนบนหาช่องครับโอ้เก่าเหลือเกินครับดิวิชั่น1ยังไงครับมิลิเตาชนมาลูกนี้โอ้โหเอาไม่อยู่เอามิลิเตายังได้อยู่ครับ มิลิเตาติดเครื่องมาลูกนี้ให้ไม่ได้ครับมิลิเตาคืนมาให้กับดีเทาเซนครับดีเทาเซนยกขึ้นมาลูกนี้ครับจะฝากที่คิเลียน Mbappe โขกมาไม่ได้ บอลมาลูกนี้โอ้ทำชิ่งครับคาเรลาสมาทันอยู่ โอ้บอลออกมาติดยามาวครับโอ้ยามาวกระชากเลยครับลูกนี้คาเรลาสว่ายังไงครับ โอ้โหเล่นสเต็ปครับ โอ้โหมาแล้วครับ โอ้โหดิวิชั่น1ครับโอ้ถือว่าร้ายเลยนะครับลูกนี้วาเบเด้โหม่งมาให้กับวินิซิอุสโอ้โหวินิซิอุส เสียบอลง่ายๆเลยครับ รัดฟอร์ดโยกมายังไงครับโอ้โหกองหลังราชันเนี่ยขึ้นมาหลายคนเลยครับ เอาไม่อยู่เหมือนกันดีเทาเส้นให้บอลมาที่กุลแล เล่นกับทางด้านของวินิซิอุสโอ้โหวินิซิอุสนี่หายไปจากเกมเลยนะครับ ไม่ค่อยไหวครับวินิซิอุสวันนี้ฟอร์มของเขาโอ้โหแล้วยังไงครับ โอ้ยังไงครับแบบนี้ลูดิเกอร์ ชัวแมนดี้มาที่วินิซิอุสไปเองครับวินิซิอุสมาเองโอ้โหลูกนี้แต่บอลยังมาถึง Mbappe ครับ Mbappe ให้มาจูเบอร์ลิงแฮมกดโอ้โหสอดมาลูกนี้ครับจูเบอร์ลิงแฮมแล้วซัดด้วยซ้ายไปติดเซฟเลยครับยังไงครับเปิดลูกนี้ครับ Mbappe ให้มาที่ คาเรลาสโอ้ยไปเสียลูกนี้โอ้ไม่ดีนะครับ โอ้ดีเทาเส้นโอ้เอายังไงครับตอนนี้ โอ้ไม่ดีครับตอนนี้ โอ้มาแล้วครับ โอ้โหยังไงครับโอ้เกือบจะซวยเลยครับลูกนี้จูเบลลิงแฮมให้มาผ่านหน้าเป๊ปกวาร์ดิโอล่านิดเดียวเวนิซิอุสให้มา Mbappe ติดเครื่อง Mbappe จะไปครับ Mbappe ลูกนี้ Mbappe จะกดลูกนี้โอ้ 2-1 แล้วครับสู้โอ้โหสุดๆครับ Mbappe ลูกนี้ครับ โอ้ใช้ความเหลี่ยมบอลแล้วเบียดไปถึงหน้าปากประตูครับโอ้เล่นท่าแล้วครับเอาแล้วครับของขึ้นแล้วครับดิวิชั่น1คนนี้จานเพชร ยังไงครับ โอ้โหไปโดนตัดได้ครับไม่ดีเอาบอลล้นมาวอลเวเดยังปั๊มกันมาอยู่ เอายังไงครับฟูคิกกันมารัชฟอร์ด ไม่ดีครับลูดิเกอร์โอ้โหลูดิเกอร์เกือบโดนครับ โอ้ลูดิเกอร์ครับลูกนี้ยังช่วยชีวิตราชันไว้ได้อดากุลแลจะให้ บอลมันโค้งไม่พอเลยครับ ยังไงครับตอนนี้ โลเปสมาที่เป๊ปกวาร์ดิโอล่า เป๊ปกวาร์ดิโอล่ายังไงครับโอ้โหให้มาลูกนี้ ให้ลูกนี้ยังไงครับบิดมาจะตัดเข้าในลูดิเกอร์สูงใหญ่อยู่แล้วคาเรลาสต้องสาดทิ้งออกมา Mbappe คืนมาที่จูเบลลิงแฮมจูเบลลิงแฮมเห็นช่องแล้วให้โอ้เอาละครับตอนนี้ครับ Mbappe ติดเครื่องแล้วครับฝากเข้าตรงกลาง กุลแลมา fake หนึ่งทีกุลแลยังไม่ให้กุลแลแล้วกุลแลใส่ลูกนี้เลย Mbappe โอ้ 3-1 เลยครับโอ้ fake shot ก็ทำงานเลยครับลูกนี้ครับ สู้ โอ้ 3-1 เลยครับราชันออกนำโอ้ดิวิชั่น1ยังไงครับโอ้สับขาหลอกครับตอนนี้ โอ้ชูอาเมนดี้เอาอยู่แล้วครับโอ้ลูกนี้ต้องตัดฟาวล์เลยครับนาทีบาปเลยนะครับนาทีบาป ยังไงนะครับ โอ้เอายังไงครับดิวิชั่น1ตอนนี้ครับโอ้คนที่ผมไม่เคยเอาชนะได้ครับเคยชนะได้แค่ครั้งเดียวครับและวันนี้กำลังจะมีครั้งที่2ครับเอาแล้วครับ วินิซิอุสจะป้ายลูกนี้ ยังไงครับเหลือเวลานิดเดียว หวังว่าจะไม่มีนาทีบาป วินิซิอุสให้มาที่กุลแลกุลแลวนอยู่กุลแลฝากมาที่บอลเบเด้จะป้ายโอ้โหแล้วทำได้ครับสู้ ราชันชุดขาวครับเปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนาครับวันนี้ที่เบร์นาบิวครับเอาชนะไปได้3-1ครับวันนี้สุดมันแหละครับฟูบาซ่าเจอกับร่างฟูมาดริดเกมนี้รีวิวให้ดูในเกมที่เจอกับดิวิชั่น1ที่ผมชนะไปแค่2แพ้ไป10ครับ สุดๆนะครับคนนี้โอ้ สุดๆเลยครับโอ้ Mbappe ครับใครเอาจริงๆเอาจริงๆนะครับใครยังไม่เคยจัด Mbappe ไปจัดเถอะครับเชื่อผมไปจัด Mbappe ครับโคตรแข็งครับลูกกลางอากาศดีขึ้นครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ใช้ Mbappe ทุกเกมครับและจังหวะเบียดเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับถือว่าอาจจะไม่ได้ขนาดโรนัลโดครับแต่ก็คือมันพอเพียงพอที่จะเลี้ยงฝ่าไปได้ครับผมอาจไม่ได้เก่งอะไรมากแบบนั้นแต่ผมเพิ่งแบบจากใจผมที่เคยขึ้นดิวิชั่น1แล้วก็ เล่นมาได้ 2 เดือน ผมคิดว่าควรจะเปลี่ยนมากๆ ใครที่ยังไม่เคยมี Mbappe อยากจะมีเป้ตัวแรกตัวนี้โคตรดีแต่กุนแลผมก็ยังเฉยๆนะยังรู้สึกว่ากุนแลก็ยังไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่อาจจะเพราะว่าแบบไปเล่นทางจูดเยอะอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวไปดูใหม่ครับสำหรับทีมหลักบ้างครับต่อมารีวิวไปแล้วสำหรับอาร์ด้ากุนแลกับ Mbappe ครับแล้วเกมนี้ครับจะมารีวิว Shevchenko กับ Kaka ให้ดูบ้างครับในทีมหลักในทีม Epic นะครับอ่ะเดี๋ยวไปรอดูกันครับว่าจะรอดหรือไม่รอดครับอ่ะคนต่อไปครับมาเลยอ่ะมาครับตอนนี้ดิวิชั่น1อีกคนหนึ่งที่ผมจะรีวิว Epic Kaka แล้วก็ Shevchenko ให้ดูนะครับ
ยาวไปไปครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอ่ะเดี๋ยวไปรอดูทีมคนนี้เขาหน่อยครับ full แมนยูนะครับตอนนี้โอ้โหถ้าอย่างนี้ผมก็ต้องเอา full มาดริดไปสู้แล้วล่ะครับโดยการที่ผมอาจจะห้อยกาก้ากับ Shevchenko ไปรีวิวด้วยนะโอเคไม่รอช้าครับเดี๋ยวเราไปรีวิวกาก้ากับ Shevchenko กันเลยดีกว่าครับเอามาครับเกมนี้ผมเจอกับ full แมนยูนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตเอา full มาดริดมาเจอกับเขาแต่ว่าเกมนี้ขอเปลี่ยน2ตัวนะขอเอาจูดเบลลิงแฮมออกนะครับแล้วก็ใส่ทางด้านของกาก้าลงไปแทนนะครับในตำแหน่ง AMF นะครับแล้วก็ขอเอาวินิซิอุสจูเนียร์ออกนะครับแล้วก็ใส่ทางด้านของ Shevchenko ลงไปแทนนะจะได้รู้ครับว่า4ตัวคู่หน้าที่เปิดมาจากแพ็คเดียวกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดเราเอามาเล่นด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปรอดูในเกมกันเลยครับและนี่คือทีมของคนดูทางบ้านดิวิชั่น1นะเจ๋งๆเลยครับเกมนี้เดี๋ยวไปรอดูครับว่าจะจบยังไงครับไปเอาละครับ วาเลติโกวาเวเด้ครับโอ้โหมาเร็วเหลือเกินครับโอ้ใจเย็นครับ คาเรลัสครับตรงนี้คืนหลังก่อนเลยครับตั้งกันใหม่ทีบูคูตัวครับยาวๆขึ้นมาครับโอ้โห Shevchenko ครับโอ้โหลงมาช่วยเล่นได้ดีเหลือเกินครับ กาก้าผ่านมาให้กับ Mbappe ครับ Mbappe ดึงจังหวะแล้วให้กับ Shevchenko เชฟเชนโก้ปาดเข้ามา ไม่ถึงกุนแลเลยครับ ยังไงครับลูกนี้อ่ะดาวิดเฟชเชอร์เอ้าโอ้โหกาก้าครับสอดขึ้นมาดีเหลือเกินครับกาก้า ลูกซัดไกลเป็นยังไงบ้างครับโอ้โหกาก้าเหลือเกินครับกาก้าฉลาดมากครับในการเล่นผมไม่รู้หรอกครับว่ามันเป็นศัพท์อะไรเทคนิคอะไรผมไม่รู้แต่ว่าการสอดขึ้นมาแย่งบอลนะถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับกาก้าโอ้แล้ว Shevchenko จะเป็นคนเปิดลูกนี้ครับโอ้ไม่ดีไม่ดีให้กุนแลดีกว่าไอลอง Shevchenko เปิดดูบ้างครับเพราะว่ามีค่าพลังการเปิดที่ดีนะครับ Shevchenko ครับลูกนี้จะเป็นคนเปิดโมงครับแล้วขึ้นมาชัวเมนดี้โอ้โหหลุดมาถึงข้างหลังเลยครับไม่มีใครสอดเข้ามาทันเลยครับคาเรลัสจะทุ่มมาให้กับทางด้านของลูดิเกอร์ยกขึ้นมาลูกนี้ Shevchenko เก็บบอลได้ไหมโอ้โห Shevchenko เก็บบอลได้ครับ โอ้ถือว่าสุดยอดเลยครับโอ้คาเรลัสฟอร์มดีเหลือเกินครับ เฮ้ยเพิ่งชม งานใหญ่แล้วลูดิเกอร์ ทันครับวาเบเด้ให้มาที่กุนแลเห็นช่องจะไปกับ Shevchenko โอ้โห Shevchenko ทรงดีเหลือเกินครับทรงบอล โอ้ Shevchenko ทรงดีมากครับใครที่ไม่ ลองจับนี่ไม่รู้ครับทรงดี Mbappe ได้จังหวะซัด โอ้ประสานงานครับ Shevchenko Mbappe แล้วก็อาดากุลแลกับกาก้านะครับประสานงานกันดีเหลือเกิน ยังไงครับพอสโคจะตักโอ้ยโอ้โห โอ้กาก้ายังไงครับลูกนี้กาก้าสอดขึ้นมา โอ้โห โอ้ไม่ได้ครับใจกว้างไปหน่อยครับกาก้าลูกนี้ กุลแลก็คล่องขึ้นเยอะครับเพราะว่าผมมีปีเก่าอยู่ ให้มาลูกนี้ Shevchenko กดโอ้โห ถ้าคนกากๆอย่างผมทำได้พวกคุณก็ทำได้ครับโอ้โห Shevchenko เขียวด้วยไม่ได้หลอดม่วงเลยเมื่อกี้ โอเคลูดิเกอร์ดักได้ ให้มาที่ชูอาเมนดี้ฝากลงมาที่ Mbappe ตัดเข้ากลาง Shevchenko เล่นง่ายๆครับชูอาเมนดี้ให้ที่เฟเดริโกวาเบเดฝากขึ้นมาให้กับ Mbappe กดลูก โอ้ Mbappe มีโอกาสได้ลองส่งเหมือนกันเลยครับลูกนี้ ยังไงครับโอ้โหเก็บบอลดีเหลือเกิน คาเรลัสโอ้คาเรลัสไม่แย่เลยครับตัวฟรีที่แลกมา ไม่แย่เลยครับเป็นตัวฟรีที่ไม่แย่ครับพูดเลยครับ ใส่มาลูกนี้ครับจะสวนกลับเร็วเอ้ากุลแลโอ้โห โอ้ไม่รู้กันเลยครับกุลแลกับ Mbappe ลูกนี้ถอยลงมาเอ้ายังไงครับ โอ้โห เอา Shevchenko โอ้โห อาดากุลแลเปิดลูกนี้มาที่ Shevchenko แล้ว โอ้ยังไม่ได้ครับฟาเรดิโกวาเบเด้พลิกตัวแล้วใส่ลูกนี้ไม่ได้ครับไปติดกองหลังอาดากุลแลเปิดลูกนี้เข้ามาที่ Shevchenko แล้วโอ้โหไม่ได้ครับคาเรลัสแตะหนึ่งจังหวะแล้วซัดลูกนี้คาเรลัสบอลตกมาข้างหลังโอ้เอริคันตาน่าครับเอริคันตาน่ารอเพื่อนอยู่ป้ายมาลูดิเกอร์ไม่มีความเร็วหรอกครับลูดิเกอร์ไม่มีความเร็วเท่าไหร่ลูดิเกอร์สไลด์ดักไม่โดนคาเรลัสว่าไงคาเรลัสโอ้โหช่วยทันครับคาเรลัส โอ้เป็นตัวฟรีที่โคตรคุ้มเลยครับคาเรลัสแรกมาโอ้ครึ่งแรกครับราชันชุดขาวครับออกนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปก่อนครับโอ้แต่4ตัวที่เล่นมาเนี่ย drop สุดน่าจะกุลแลนะครับ drop สุดน่าจะกุลแลแต่ว่า4ตัวที่พูดมาเนี่ยใช่3ตัวนี่คือโคตรเก่งเลยครับ3ตัวที่ผมเล่นมารู้สึกได้ว่ามันเก่งจริงครับจะยกครับจะยกลูดิเกอร์ลูกกลางอากาศว่ายังไงครับลูดิเกอร์โอ้โหลูกกลางอากาศก็กินลูดิเกอร์ยากแหละครับทีบูคูตัวครับคว้างยาวๆออกมาให้กับกาก้ากาอากาศว่าไงโอ้โหกาอากาศกาก้ายังพอได้อยู่ไม่แย่ลูกนี้กระชอกมาคุณย่าจะปั่นโอ้โห ปาชิวุฒคุณย่าปั่นลูกนี้ไม่ผ่านคูตัวเลยครับยังรักษาลูกนี้ไว้ได้อยู่ดิวิชั่น1ลูกนี้เล่นยังไงครับดิวิชั่น1เบคแฮมครับค่าพลังเปิดโหดๆครับโหดรับมาลูกนี้ครับจะโอ้โหจะใส่ครับแต่ฟลอเรติโกบาเบเด้ครับกระชากมา ฝากบอลมาที่ Mbappe ครับ Mbappe ให้มาที่กาก้ากาก้ายังยึกยักอยู่กาก้าครองบอลดีเหลือเกินครับกาก้าโอ้แต่ว่าไปติดลูกนี้ครับ โอ้ดีเทาเส้นครับขายาว กากาตัดเข้ามาตรงกลาง Shevchenko เล่นกับ Mbappe หลุดเลยครับ Mbappe มายังไง Mbappe ลูกนี้ Mbappe แปะลูกนี้ก็โอ้2-0เลยครับ Mbappe เล่นกับกาก้าครับโอ้ Shevchenko แต่ว่างอยู่เหรอครับแต่ไม่ให้โอ้เด็ดขาดเหลือเกินครับเป้ปีนี้ครับโอ้สุดๆเลยครับโอ้เป้ปีนี้เด็ดขาดเหลือเกินครับมิลิเตาแต่ยาวไปหน่อยครับให้มาที่ Shevchenko พักบอลไว้เล่นกับ Mbappe เล่นกับทางด้านของ Shevchenko แล้วเล่นกันง่ายๆเป็นสามเหลี่ยมแล้วบอลโอ้โหไม่ถึง Mbappe โอ้ทำชิ่งกันสามเหลี่ยมนะครับแต่ว่าบอลน่ะไม่ถึงโอ้จะหลุดครับจะหลุดครับไม่ดีครับโอ้คาตาน่าหลุดเลยครับคาโตน่าโอ้โหชูอาเมนดี้ครับโอ้สุดยอดจริงๆครับชูอาเมนดี้ลงมาลูกนี้ช่วยให้ราชันไม่โดนเลยครับมิลิเตาออกมาที่กุลแลว่ายังไงครับกุลแล Shevchenko จังหวะย้อนกลับมาพอดีกุลแลยังไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ครับสงสัยต้องฝากบอลให้กุลแลบ่อยๆครับกุลแลว่าไงครับกุลแลลูกนี้ไม่ผ่านโอ้ต้องให้กุลแลได้ลองบ้างนะครับกุลแลยังไม่ค่อยโดดเด่นหรอกครับจากที่ลองเล่นมาทั้ง4ตัวยังไงครับคืนมาที่ดีเทาเซนไอ้มาไม่ผ่าน ลูกนี้เอ้าฟลอเรนติโกวาเบเด้ตัดได้ครับยังไม่ให้วาเบเด้ติดเครื่องมาลูกนี้ติดเครื่องมา ซัดลูกนี้เหมือนที่ซัดให้กับทางด้านของราชันออกนำแอตเลติโกมาดริดเมื่อคืนเลยครับโอ้ยังไงครับดีเทาเซนรูปร่างสูงใหญ่ เปลี่ยนแกนมาไม่ผ่านชูอาเมนดี้แก้ไขด้วยครับชูอาเมนดี้ลงมาช่วยเกมรับด้วยครับโอ้ไม่ดีครับแบบนี้ ลูดิเกอร์ต้องตัดเกมครับยอมรับครับยอมรับครับต้องตัดครับต้องตัดโอ้ลูดิเกอร์ถือว่าตัดสินใจได้ดีเลยนะครับในพื้นที่อันตรายตรงนี้ครับโอ้หลวมตัวสลับลงมาโอ้ไซด์มาลูกนี้ครับลูดิเกอร์เป็นพระเอกครับยอมโดนใบเหลืองแหละครับนากุแลตัวเล็กนะครับตอนนี้จะปล่อยให้เดวิดเบคแฮมได้ส่องในระยะไม่กี่หลาแบบนี้ครับจะดีหรือเปล่าไม่ประกบครับแล้วเบคแฮมกดลูกโอ้โห บอลระเหิดข้ามคานไปนิดเดียวเลยครับยังไงครับกาก้าลูกกาอากาศโอ้โหลูกกาอากาศกาก้าเรียกได้ว่ามีลุ้นตลอดนะครับไม่แต่ว่าถ้าเป็นจูดเบลลิงแฮมจะโหม่งได้ดีกว่าจากความรู้สึกเบสกาก้านะเก็บลูกกาอากาศอุ้ยเอาแล้วไม่มีใครเข้ามาประกบเลยเหรอครับคาโตน่าไม่ผ่านชูอาเมนดี้สำหรับเบสนะกาก้าลูกกาอากาศยังสู้จูดเบลลิงแฮมไม่ได้นะครับจูดเบลลิงแฮมดีกว่าเฮ้ย Shevchenko ซัดลูกนี้ อุ้ย Shevchenko เฮ้ยเก่งไปป่ะ Shevchenko อ่ะวิ่งทีหลังเขามา speed นำเฉยเลยอ่ะเอาเรามาเราดูครึ่งหลังกันบ้างครับว่าหมดแรงหรือเปล่าใครที่พลังงานหมดเยอะแต่กาก้าคล่องเอาง่ายๆนะเป็นสรุปให้กาก้าคล่องกว่าจูดเยอะแต่ลูกกาอากาศจูดดีกว่าแต่กาก้าไม่ได้แย่แบบโหม่งไม่ได้เลยนะเฮ้ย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 ดิวิชั่น1กาก้าไม่ได้แย่แบบโหม่งไม่ได้เลยแต่ก็แค่แบบจูดดีกว่าใช่แต่กาก้าก็ไม่ได้แย่แบบโหม่งไม่ได้เลยนะคาริลัสต้องเคลียร์ก่อนครับตอนนี้ Mbappe ลูกกาอากาศว่ายังไงครับเก็บเอาลูกนี้เอาออกข้างหรือเปล่าจะได้ดู stamina กันหน่อยครับโอ้โหที่สังเกตได้ชัดเลยครับว่า Shevchenko นี่ไม่เหลือแล้วนะครับ Shevchenko นี่คือหมดเลยนะครับ Shevchenko โอ้ไม่ได้ครับเปลี่ยนเอาคริสเตียโนโรนัลโดลงมาเลยครับจูดเบลลิงแฮมแทนกาก้าครับแล้วก็อาดากุลแลครับต้องออกก่อนใช้ทางด้านของ อิสโก้ครับลงมาแทนเด็กเก่าด้านมาดริดครับแล้วก็โอ้โหนี่ครับเป็นทั้งโค้ชครับชาบี้อลอนโซ่ครับเป็นทั้งโค้ชแล้วก็เป็นทั้งนักเตะด้วยครับต่างกันแค่หันซ้ายหันขวาแค่นั้นเองนะครับโอ้ลงเล่นด้วยแล้วก็เป็นโค้ชด้วยครับอย่างนี้ผีหลอกหรือเปล่าครับอย่างนี้โอ้โห ผีหลอกหรือเปล่าครับเป็นทั้งนักเตะเป็นทั้งโค้ชครับสุดๆเลยครับทางด้านของชาบีอลอนโซ่นะครับโรเบโตคาร์ลอสลงมาแทนคาเรลัสครับเปิดเกมลุกขึ้นมาอาราบาครับลงมาแทนตรงนี้อ่อนเหมือนจะเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับขออภัยยังไงครับโรเบโตคาร์ลอสจะเปิดมาลูกนี้จูเบลลิงแฮมลงมาตักลูกนี้ชวาเมนดี้จิ้มมาให้กับชวาเมนดี้อีกทีปาดเข้ากลางเล่นแบบนี้ครับเป็นสามเหลี่ยมให้กับทางด้านของชายอิสโก้กดโอ้โหอิสโก้เขาทำกันมาอย่างดีอิสโก้ซัดแบบนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับอิสโก้อูต่อบอลอย่างคมเลยครับแต่ว่าอิสโก้เข้ามาจบลูกนี้โอ้ยทำเสียของเลยครับอิสโก้ โอ้แล้วรีวิวกับดิวิชั่น1ทั้ง2เกมชนะทั้ง2เกมเลยครับเกมนี้สุดยอดเลยครับสำหรับทางด้านของราชันชุดขาวครับ Kaka Shevchenko Mbappe แล้วก็กุนแลไล่เรียงตามลำดับเราก็ต้องให้ครับ Mbappe ที่1ครับ Shevchenko ที่2ครับกาก้าที่3แล้วก็อาดากุลแลที่4ครับเรียงตามลำดับความเก่งสำหรับผมที่เพิ่งเล่นมา2เดือนและเคยขึ้นดิวิชั่น1 1ครั้งนะครับประมาณนั้น top 600,000ก็ประมาณนี้สำหรับผมนะครับที่รีวิวให้ดูนะเป็นยังไงคอมเมนต์มาได้เพื่อนๆคิดว่าตัวไหนเก่งสุดและผมอ่ะควรจะเล่นยังไงถึงจะเก่งขึ้นคอมเมนต์มาได้นะครับและนี่ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวคลิปนี้นะครับอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับ eFootball อีกหรือก็อยากให้ผมมาเปิดแพ็คหน้าอีกสนับสนุนกันเยอะๆนะครับกดไลค์กดใจกดอะไรให้กันเยอะๆนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกับผมเยอะๆด้วยทุกคนผมจะได้มีกำลังใจทำต่อไปเรื่อยๆครับเพิ่งเข้าวงการได้2เดือนฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับสู้